ความรักใครๆก็อยากได้แต่ถ้าเราไม่ได้เราต้องเปลี่ยนความคิด นะ หาเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตที่มันเป็นหลักสำคัญให้กับตัวเอง โดยที่เรายืนหยัดได้ด้วยตัวเองในต่างแดนเนี่ยอันนี้คือหัวใจเลยนะ ขอย้อนนะคะวิดีโอ ฝรั่งโคตรตอแหลเนี่ย หกเดือนมาอยู่ต่างแดนช็อก เจอว่าช็อตกับผู้หญิง ลอยไปกินกันฟรีๆน้ำแตกเราแยกทางนะคะคนไทยเรารับไม่ได้หรอกจริงๆมันเจ็บปวดแต่ ถ้าเรายังไม่เข้มแข็ง ถ้าเรายังยืนหยัดอยู่ที่นี่ไม่ได้ ถ้าเราถอยหลังไม่ได้ เราก็ต้องมอง เอาเขานะตัดจากความรักเอาเขามาเป็นบันไดเหยียบ นะ เป็นต้นทุนเป็นใบเบิกทาง เพื่อให้เรายืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้สาวๆจ๋า อย่าเสียเวลาทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับเราอย่าเสียเวลาน้อยเนื้อต่ำใจโอ้โหวาดฝันฉันเลิศหรูมาถึงตรงนี้ฉันตกสวรรค์ คำว่าตกสวรรค์จากความรัก แต่ อย่าลืมว่าเราเลื่อนขั้นมาอยู่ต่างแดน นะ อืมเราต่างหากล่ะ ที่ ยกชีวิตและฝากชีวิต นะฮะไว้กับเขา โดยที่เขา ไม่ได้คิดอย่างนั้นกับเราเลย ให้รีบปลุกตัวเองออกมาให้ไวให้รีบหาแนวทางของตัวเองให้ไวนะอ่าสู้ได้สู้นะอ่ามายาหญิงเราต้องใช้เพื่อที่จะเอาตัวรอดยืนหยัดอยู่ได้ขั้นต้นพื้นฐานอยู่ในต่างแดนอย่าลืมกฎหมายแต่ละประเทศนะคะจบ บี สอง เนาะ สามปี สอบสัญชาตินะ หลักงาน ตอนเรียนให้เรารีบทำถ้าทำได้เนาะแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปพยายามเอาความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะมาเป็นบันไดนะคะอ่าให้เราเข้มแข็งในวันข้างหน้าถ้าเกิดอยู่ไม่ได้เราก็จะได้ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองหนึ่งเงินของตัวเองสองงานหลักค้ำประกันสามใบเบิกทาง ของตัวเองในวันข้างหน้ามันจะเป็นเครดิตเคดีให้กับตัวเองมากๆถ้าเราไม่ได้ความรักตรงนั้นเราทนเพื่อ หลักของตัวเองด้วยตัวเองอ่ะช่างมันหมดรักเหรอโอเค นะหมดรักฉันใช่ไหมหรือไม่ดีกับฉันใช่ไหมเรารู้จุดนี้เร็วยิ่งดีเพื่อที่จะมีการวางแผนชีวิตให้กับตัวเองนะคะพี่น้องคะ เนาะยายจ๋าก็ขอบคุณนะคะที่น้องได้มีความรู้สึก อธิษฐานดลบันดาลแล้ววันนี้ได้มาสารภาพว่ายายจ๋ารู้ไหมยายจ๋าเป็นคนชุบชีวิตยายน้องให้ลุกขึ้นมา อ่าสู้ใหม่ ยายจ๋ารู้ไหมก่อนที่จะมาเจอยายจ๋าน้องมีทางเลือกอยู่สองทางหนึ่งทางนะติดตามยายจ๋ามาตลอดคอยฟังคอยดู อ่าขอให้ยายจ๋าได้รับสายได้พูดได้คุยกับยายจ๋าอืมแต่ถ้าบุญมีนะคะสองอ่าภายในสามวันเจ็ดวันถ้าไม่ได้คุยกับยายจ๋าเนี่ยยายน้องจะขึ้นไปคุยและเกลียกับเขาแล้วจะขอปิดชีวิตต่อหน้าเขาไปเลย ชีวิตคนเราในนาทีสุดท้ายโอ้ยยายจ๋านะวันนี้บอกเลยขนลุกทั้งตัว บอกเลยว่าสาธุบุญนำพานะฮะ เนาะแรงบันดาลใจแดงอธิษฐานน้องนะดลใจมาถึงยายจ๋ายายจ๋าขอโทรกลับคุยกับน้องทันทีร้องไห้คุยกันทั้งน้ำตาแต่ในน้ำตาพลังนั้นมันมีแนวออกแต่คนที่ทุกข์อยู่มันจะหาทางออกไม่ได้พอยายจ๋าฟังฟังฟังคำถามแรกอยากกลับบ้านไหมกลับไม่ได้เพราะก่อนมาเราก็โดนเหยียด ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนไม่มีทางที่จะถอยหนึ่งนะสอง อืม ชีวิตเรานะ ไม่มีเขาแล้วหนูขอตายคำนี้หยุดพูด อ่าสามถ้าอยู่ตรงนี้ได้มีทางออกอยู่ไหมอยู่ทำงานลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง ปลดล็อกมองหาทางนะคะนี่คือขออยากให้ทุกๆคนมีพลังกำลังใจเนาะสาวๆอย่าคิดฆ่าตัวตายโดยเด็ดขาดวันนี้นี่แป้วทั้งหัวใจเลยนะคำสารภาพฆ่าตัวตายเนี่ยคือคำพูดที่แบบ ทั้งขนลุกขนพองนะโชคดีเนาะถ้ายายจ๋ารู้ทีหลังยายจ๋าจะเสียใจกับสิ่งนี้ขนาดไหนเพราะเราไม่ได้ยื่นช่วยตรงนี้นะขอบคุณขอบคุณวันนี้ก็หวังว่าพลังที่ให้แนวคิดแนวทางกันไปเนาะ จะปลุก ให้มีพลังสู้นะคะมันต้องมีพลังมันต้องมีนะคะแล้วสิ่งที่มีนี่คือตัวเองดึงบันดาลดึงความรู้สึกแย่ๆทิ้งเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนไม่ว่าความทุกข์ความสุขอะไรอยู่ในใจนะคะตัดมันทิ้งไปก่อนอืมถามว่าลืมได้ไหมมันลืมไม่ได้หรอกมันคือความเจ็บปวดมันลืมไม่ได้แต่เราต้องเอาสิ่งอื่นมาทดแทน นะ เราไม่เหลือใครทุกคนชอบพูด เลือกตายเพราะเราไม่เหลือใคร นะ แต่ทุกคนที่พูดแบบนี้เพราะลืมตัวเอง เราเนี่ยสำคัญขนาดไหน เราเป็นคนเก่งที่ช่วยเหลือครอบครัวทุกคนพี่น้องอืม จนโดนสารพัดถึงแม้วันนี้เขาตัดเราเพราะเราไม่มีให้เขาเพิ่มอ่ะโอเคผ่านไปนะฮะเก็บเข้ามาภูมิใจบ้างไหม อืมว่าเราเก่งขนาดไหนได้พูดกับตัวเองบ้างไหมทุกครั้งเกิดปัญหาทำไมเรามีทางออกบอกกับตัวเองบ้างไหมวันนี้เราก็ต้องย่อมมีทางออกเหมือนกัน เพื่อตัวเองนะยิ่งถ้าพูดว่าเราไม่มีใคร นะ เรายิ่งต้องรักตัวเองมากขึ้น รักให้มากคนคนนี้ รักให้มากผู้หญิงคนนี้บอกตัวเองตบหน้าอกตัวเองแรงๆนะเพื่อก้าวข้ามกับปัญหาอย่าคิดทำร้ายตัวเอง ถ้าคุณบอกว่าคุณโดนคนอื่นทำร้าย อย่าคิด นะ ไอ เหยียบย่ำตัวเอง ด้วยตัวเองถ้าคุณบอกว่าคนอื่นเหยียบย่ำดูถูกเรา อย่าคิด นะตัดช่องน้อยแต่พอตัว อ่ายิ่งถ้าเราไม่มีใครเรายิ่งต้องฮึดสู้เพื่อตัวเองถึงเวลาสร้างความสุขให้กับตัวเอง ถึงเวลาให้กับตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าไม่มีวิกฤตนี้เราจะไม่มีความคิดนี้ ขอบคุณ สิ่งที่มันเกิด ขอบคุณ สิ่งที่มันเข้ามา มันจะได้มีทางออกให้กับตัวเองนะคะเนาะหัวใจทรงพลังพยายามมากๆเลยนะคะทำไมลูก
Ik wil je laten tonen. Dit is oma toch, hè?
อย่าให้มาม่าคุยวิดีโอก่อนแล้วเดี๋ยวดูคุยกับโอป้าโอเค
Ik wil dit laten tonen.
อ๋อ อันนี้โอมาโอมาอลิสนะคะโอ้ยอารมณ์ลูกอันนี้เขาตอนเด็กฮูเฟียยาเป็นเย่ตอน นี้
Yes, ik denk zo drie of vier.
เนี่ยดูหน้าตอนเด็ก <laughs> โอเคนะคะโอ้ยเบิ่งเด้อออกนอกเส้นทางอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะเนาะ เก็บสิ่งเล็กๆน้อยๆมาเติมพลังนะคะให้กับตัวเองเนาะก็หวังว่าอ้อมกอดยายจ๋าคำพูดของยายจ๋าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะจูนใจให้คนคนหนึ่งลุกขึ้นมาสู้ได้เนาะแล้วก็ฝากบอกพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยว่าเข้ามาเติมพลังกำลังใจให้กันและกันนะคะ ยิ่งในนาทีสุดท้ายที่เราทุกข์เราจะหันหาทางออกไม่ได้ว่างติ๊กมานะคะเนาะถ้ายายจ๋าช่วยได้ก็จะเป็นแค่แนวคิดเท่านั้นมันอาจจะถูกต้องแต่ไม่ถูกใจมันก็อยู่ที่ตัวเราเลือก ชีวิตเราเป็นของเราจริงๆแล้วที่เราทำทุกอย่างเพื่อเขาเพราะเรารักเขาวันนี้เราจะยอมทิ้งชีวิตให้กับคนเลวๆที่ไม่รักเราได้จริงเหรอ อ่าถ้าเราดึงตัวเองกลับไม่ได้เราจะเสียใจได้ขนาดไหนเสียใจขนาดไหนตายไปยืนมองหน้าศพตัวเองนอนอยู่ตรงหน้านะอันนี้ไม่รู้ว่าผีเห็นจริงไหมนะฮะแล้วทีเนี้ยเราจะกลับเข้าไปร่างเดิมไม่ได้เนี่ยคนที่เสียใจที่สุดคือเราแล้วเรายืนอยู่ไม่เกินสามวันเขามีหญิงใหม่เหมือนเดิมเราอยู่มันก็มีหญิงใหม่ เราตายมันก็เอาใหม่อยู่ดีเพราะฉะนั้นเราลุกขึ้นมาแข็งมาแก่งมาโชว์มาสวยมาเลิศมารวย นะ อืมเพราะเรามีโอกาสได้มาหาเงินในต่างแดนแล้วผัวเหรอ ในเมื่อเราไม่ได้ความรักข้างหน้า อ่าอยากได้เหรอนะเลือก ได้ในโอกาสที่มันจะเข้ามาแต่วันนี้รักษากายใจตนความรักสวยงามเสมอรักวันนี้ไม่สวยงามเริ่มต้นใหม่ก็ย่อมสวยงามนะคะเพียงแค่ถอยหลังมารักตัวเองความรู้สึกเจ็บปวดเพราะเราทุ่มเททั้งกายและใจ ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนข้างหน้าแต่ลืมคนคนนี้มันถึงได้มีความรู้สึกตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำให้คนอื่นมามากมายถอยหลังกลับมาให้กับคนคนนี้ทุกเรื่องราวเลย นะแล้วเราจะมีพลังเราคือคนเก่ง นะเราคือผู้ให้ ให้คนอื่นได้ดูแลคนอื่นได้ แล้วทำไมไม่ดูแลตัวเอง ถามสิ ถึงเวลาดูแลตัวเองแล้ว ถึงเวลานะจริงๆ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเปลี่ยนความคิดคำนี้ยังใช้ชีวิตเปลี่ยนเราเจ็บจบ นะเดินหน้า หาใหม่ประสบการณ์ชีวิตมันจะเป็นบทเรียนให้เรา ได้เข้มแข็งไม่จำเป็นต้องหาบทเรียนคนอื่นเลยยิ่งประสบการณ์ชีวิตตัวเองมันยิ่งดีแก่เราเราจะไม่พลาดแบบนั้นอีก เราจะไม่เจ็บแบบนั้นอีก นะเราจะจำสิ่งที่เราผิดพลาด เราจะหาทางที่ดีกว่ากับตัวเอง ดีกว่านี้นะ และทำได้มากกว่านี้ด้วย เนาะขอฝากถึงน้องๆทุกคนขอบคุณขอบคุณที่เลือกยายจ๋านะแต่วันนี้ขอย้ำอีกครั้งว่า บอกว่าไม่มีใครถ้ามาคุยกับยายจ๋าอย่าลืมนึกถึงหน้ามียายจ๋าแล้วต้องรักตัวเองมียายจ๋าแล้วต้องสู้มียายจ๋าแล้วต้องมีสติ อืมต้องเลิศสวยรวยมีเงินนะด้วยตัวเองให้ได้ นะ แล้วเราจะภูมิใจ แล้วเราจะขอบคุณ แล้วเราจะบอกว่ามันสุดยอดไม่มีอะไรที่ทำให้เราเจ็บปวดได้อีกแล้ว จริงๆทำให้ได้นะคะทุกคน ยายจ๋าเป็นกำลังใจให้ สู้ๆชีวิตเราต้องดีกว่านี้แน่นอน